คือแบบคือผมอยากให้ให้ปลายทางทราบนะครับว่า
ค่ะ
คนที่อยู่หน้างานเนี่ยเขาคงช่วยหน้างานอย่างพี่บุ๋มไปหน้างานเนาะเราก็ฝากพี่บุ๋มไปแต่ตรงนี้เนี่ยคือเราหลังหลังข้างหลังบ้านเนี่ยเราทำในส่วนที่เราพอจะทำได้ด้วยใจทั้งหมดที่เรามี
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะได้ได้รับรู้เพราะว่า
อืม
มันคือการส่งใจถึงกันนะคนอยู่หน้าผมผมเข้าใจว่า
อืม
ไม่มีทางที่เราจะลำบากเหมือนคนที่ต้องอยู่บนหลังคาสิบเก้าชั่วโมงหรือว่า
ใช่
ต้องกินต้องนอนอยู่บนนั้นซึ่งเรายังโชคดีกว่าแต่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอยากให้ใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่า เท่าที่ตามข่าวอ่ะคนหน้างานก็พยายามช่วยเต็มที่
ใช่ค่ะ
ช่วยคนที่หนักที่สุด
อืม
แล้วค่อยไล่ออกมาเป็นกระบวนการมันเป็นแบบนั้นอย่าใจร้อนต่อกันแล้วก็อย่าด่าทออย่าปาก้อนหินอย่ายิงปืนไล่มันมันไม่ได้น่ารักเลยแล้วคนที่มีใจอ่ะเราไม่ได้รับเงินกันนะครับเราไปด้วยใจของเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นขอให้ถนอมใจกันไว้ดีๆเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ในจังหวะแบบนี้มันคือต้องรักกันเท่านั้นเองครับผมอยากให้ทุกท่านปลอดภัยครับคงไม่มีอะไรพูดมากกว่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับแล้วก็ชาวคริสต์ทุกคนชาวพุทธทุกคนนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่อย่าแบ่งแยกศาสนาช่วยกันได้ช่วยกัน
อืม
อะไรที่มีมีมีกำลังพอจะดูแลกันได้บ้านใกล้เรือนเคียงตรงนั้นหรือว่าคุณสามารถแบ่งปันกันได้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราจะได้ใช้ความเป็นไทยให้มีคุณค่าที่สุด
ค่ะ
คือรักกันให้มากๆนะครับ
ค่ะ
ทางนี้จะช่วยเต็มที่ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ผมฝากทางนู้นช่วยกันด้วยนะครับผมฝากนะครับ
ค่ะ อีกหนึ่งดาราจิตอาสาอีกท่านหนึ่งนะคะที่เราได้เจอกันก็คือพี่อ้นค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อ้นวันนี้เห็นบอกว่าว่างจากงานก็เลยมาช่วยเลยเต็มที่
วันนี้ผมเป็นดาราเหรอครับ
ค่ะ
ผมเป็นดาราเหรอครับ
แน่นอนสิคะ
ผมว่าผมเป็นกรรมกร
โอ้โห
<laughs> วันนี้มาใช้แรงงานโดยเฉพาะครับผม
เรียกเรียกได้ว่ามามาด้วยใจนะคะ
ใช่ใช่ใช่คืออ้น
ค่ะ
search หาว่าเราจะลงพื้นที่ตรงไหนได้บ้างที่เราพอจะทำได้อะ
ค่ะ
ก็เห็นเมื่อวานเห็นนุ้ย
ค่ะ
เห็นนุ้ยเขาลงประกาศไปว่าที่นี่ต้องการแรงงานก็เลยวันนี้ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นเนี่ยอ้นยังมีเวลาอยู่อ้นก็เลยโดดมาแล้วค่อยกลับไปทำงานตอนเย็นอีกทีนึง
ค่ะ โอ้โหเดี๋ยวช่วงเย็นพี่อ้นก็กลับไปทำงานต่อนะคะแล้วก็ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องที่มาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทั้งบรรจุถุงยังชีพนะคะแล้วก็ช่วยกันลำเลียงแบบนี้เราเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่อ้น
ใช่ครับ เอาจริงนะเรื่องนี้เพิ่งคิดอยู่เมื่อกี้นี่เลยบอกว่า
อืม
คือผมไม่อยากให้คนไทยเจอปัญหาอะไรที่ไม่ดีนะ
ค่ะ
แต่ใน moment ทุกครั้งเลยอ่ะทุกครั้งที่เราเจอปัญหาแย่ๆผมสังเกตเห็นว่าคนไทยโคตรน่ารักอ่ะมันคือการช่วยไม่มีใครรู้จักกันเลยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เราก็ไม่รู้อาชีพอะไรเป็นใครมาจากไหนผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าทุกคนก็มาช่วยกันคือผมกำลังคิดอยู่ในใจเมื่อกี้นี่เลยว่าถ้าคนไทยเป็นแบบนี้ได้ตลอดเวลาประเทศนี้จะโคตร
อืม
Amazing เลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่านี่คือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากแล้วแบบโคตรน่ารักอ่ะน่ารักมากๆเลยแล้วแต่ละคนก็ช่วยเต็มที่
อืม ค่ะ
คือแบบ คือผมอยากให้ให้ปลายทางทราบนะครับว่า
ค่ะ
คนที่อยู่หน้างานเนี่ยเขาคงช่วยหน้างานอย่างพี่บุ๋มไปหน้างานเนาะเราก็ฝากพี่บุ๋มไปแต่ตรงนี้เนี่ยคือเราหลังหลังข้างหลังบ้านเนี่ยเราทำในส่วนที่เราพอจะทำได้ด้วยใจทั้งหมดที่เรามี
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะได้ได้รับรู้เพราะว่า
อืม
มันคือการส่งใจถึงกันนะคนอยู่หน้าผมผมเข้าใจว่า
อืม
ไม่มีทางที่เราจะลำบากเหมือนคนที่ต้องอยู่บนหลังคาสิบเก้าชั่วโมงหรือว่า
ใช่
ต้องกินต้องนอนอยู่บนนั้นซึ่งเรายังโชคดีกว่าแต่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอยากให้ใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่า เท่าที่ตามข่าวอ่ะคนหน้างานก็พยายามช่วยเต็มที่
ใช่ค่ะ
ช่วยคนที่หนักที่สุด
อืม
แล้วค่อยไล่ออกมาเป็นกระบวนการมันเป็นแบบนั้นอย่าใจร้อนต่อกันแล้วก็อย่าด่าทออย่าปาก้อนหินอย่ายิงปืนไล่มันมันไม่ได้น่ารักเลยแล้วคนที่มีใจอ่ะเราไม่ได้รับเงินกันนะครับเราไปด้วยใจของเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นขอให้ถนอมใจกันไว้ดีๆเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ในจังหวะแบบนี้มันคือต้องรักกันเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคนไทยหัวใจเดียวกันนะคะ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะพี่อ้นฝากอะไรถึงพี่ๆจิตอาสาที่ลงพื้นที่กันหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ กอดนะครับ กอดเลยครับผมชื่นชมมากๆครับแล้วก็ฝากให้ดูแลตัวเองเพราะว่าถึงแม้คุณจะไปช่วยคนอื่นคุณก็เสี่ยงเหมือนกัน
อืม
ตรงนั้นเท่าที่ตามข่าวก็มี อันตรายอะไรสารพัดไปหมดที่คุณจะต้องเจอแล้วก็การขับลงขับเรือหลายๆอย่างรถด้วยอะไรด้วยหลุมบ่อหรือว่า
ค่ะ อืม
หอกมีดหรือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมด อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับอย่าลืมมองข้ามเด็ดขาด น้ำมากับเชื้อโรค
อืม
พยายามอย่าให้น้ำเข้าปาก เด็ดขาด
อืม
หรือถ้าเกิดใครที่น้ำเข้าปากก็แล้วแต่ทั้งเจ้าหน้าที่อาสาแล้วก็พี่น้องที่อยู่ที่นั่นนะครับพยายามล้างล้างเท่าที่น้ำที่จะมีหรือพยายามอย่าให้น้ำเข้าปากเพราะว่า
ค่ะ
เชื้อโรคมันตามมาแน่ๆครับผม
อืม ใน
เป็นห่วงเรื่องนี้ที่สุดเลยตอนนี้
ในเรื่องของแบบสุขอนามัยต่างๆด้วยนะคะแน่นอนว่าตอนนี้ความช่วยเหลือต่างๆกำลังจะหลั่งไหลไปสู่พี่น้องชาวใต้แล้วนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ อยากให้พี่อ้นนะ ฝากถึงกำลังใจแบบ ดวงโตๆของพี่อ้นนะคะ ถึงผู้ประสบภัยทุกท่านนิดนึงค่ะ
เอ่อผมอยากให้ทุกท่านปลอดภัยครับคงไม่มีอะไรพูดมากกว่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับแล้วก็ชาวคริสต์ทุกคนชาวพุทธทุกคนนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่อย่าแบ่งแยกศาสนาช่วยกันได้ช่วยกัน
อืม
อะไรที่มีมีมีกำลังพอจะดูแลกันได้บ้านใกล้เรือนเคียงตรงนั้นหรือว่าคุณสามารถแบ่งปันกันได้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราจะได้ใช้ความเป็นไทยให้มีคุณค่าที่สุด
ค่ะ
คือรักกันให้มากๆนะครับ
ค่ะ
ทางนี้จะช่วยเต็มที่ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ผมฝากทางนู้นช่วยกันด้วยนะครับผมฝากนะครับ
ค่ะ ช่วยๆกันนะคะพี่อ้นขอบคุณมากๆเลยนะคะในน้ำใจที่วันนี้มาช่วยกันนะคะ อ่า หนึ่งแรงของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังอันมหาศาลที่ทำให้โลกนี้ใบนี้แบบว่าประเทศไทยของเราน่าอยู่ได้ ตอนนี้เชื่อว่าคนไทยหัวใจเดียวกันอย่างแน่นอนนะคะ ความช่วยเหลือกำลังลงหลั่งไหลลงไปที่หาดใหญ่สตูลแล้วก็อีกหลากหลายพื้นที่ในภาคใต้นะคะ ส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณพี่อ้นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ